เราใช้นิ้วโป้งแทนก็ได้นะ
ไหนขอดูกล่องที่สองเลยค่ะน้องมินนี่ เผื่อเพื่อนๆอยากหาซื้อกันนะคะ หนูขอดูด้านหลังด้วยค่ะ
นะคะจะติด นี่นะคะจะเป็นน้องหมา สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Maythaporn Studio นะคะ วันนี้น้องมินนี่จะมารีวิว LOL Surprise นะคะ จะมารีวิว LOL เป็นแบบสติกเกอร์นะคะ นี่ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้ ลายไม่ซ้ำเลยนะคะเนี่ย นี่เป็นลาย นี่เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็น นี่เลยค่ะ จะมีเป็นป้าย LL นะคะ นี่ แล้วก็จะมีเป็น ลายนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้นะคะจะเป็นขนมช็อกโกแลต ขนมหวานนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆน่ารักมากเลยค่ะฟุ้งฟิ้งมากเลยด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นนี่เลยค่ะ น่ารัก นี่ มีหลายลายมากเลยนะคะ และถัดมา นี่เลย น่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลยด้วยค่ะ จะบอกเลยว่าเขาจะมีป้ายนี่ จะมี ป้ายเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ลองเล่นอันนี้ดูก่อน
ติดให้เพื่อนๆดูติดที่หน้าก็ได้ค่ะ ติดที่แขนก็ได้ค่ะลองดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง
นี่เห็นไหมคะ มันจะน่ารักมาก แล้วก็จะมีลายหมานะคะ เป็นลายหมาฟุ้งฟิ้งมากเลย เห็นไหม จะแบบตัวเล็กๆนะคะ แล้วถัดมา ก็จะมีหน้าแบบนี้ด้วยค่ะ หน้านี่ หน้ายิ้ม แล้วเราก็จะยังได้ตัวนี่เลย เป็นตัวพี่ของ LOL Surprise ค่ะ นี่ แล้วเราก็ยังได้เป็นป้าย LL อีกด้วยค่ะ นี่ และถัดมา ก็จะมีเป็นนี่ ริวซิเตอร์ค่ะ เป็นของริวซิเตอร์นะคะ นี่ แล้วก็จะมีเป็น
เด็กๆจะสนุกกับการติดสติกเกอร์นะคะ
ตัว
เหมือนน้องมินนี่นะคะ
พี่ จะเป็นตัวพี่นะคะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ แล้วก็จะมีเป็น น้องหมา นี่น่ารัก นี่นะคะ น่ารักมาก
ติดให้เต็มแขนเลยค่ะ
ติด อันนี้นะคะจะเป็น นี่เลย
ไหนลองติดที่หน้าด้วย ติดที่ในหน้า <laughs> ติดที่หน้า ติดให้หมดเลย
ติดได้ค่ะเด็กๆใช่
ติดแล้วเดี๋ยวค่อยเอาออก
เพราะเด็กๆสามารถติดได้ค่ะ
เล่นสนุกสนุกแล้วก็ค่อยเอาออกนะคะ ไม่เป็นไร
ใช่ เพราะมันคือสติกเกอร์ เพราะมันมีกาว
นิดเดียว
ใช่
พอมันแห้งมันก็หลุดละ
ใช่
มา เรามาดูมินนี่สนุกกับการติดสติกเกอร์ที่หน้านะคะ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ ติดให้ทั่วหน้าเลยค่ะ เอาให้ทั่วหน้า แล้วเดี๋ยวค่อยเอาออก
นี่ค่ะ ตัวนี้น่ารักมากเลย ไม่ค่อยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ นี่ชุดเท่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตรงนี้มั่งนะคะ เราจะมาติดตรงนี้มั่ง นี่เราจะมาติดข้างนี้นะคะ ติดให้เต็มเต็มไปเลย เด็กๆนะคะ จะสนุกกับการเล่นมากๆนะคะ เพราะเราจะได้แบบไม่เบื่อเนาะ แล้วก็จะมีเป็นแบบตัวผู้ชายด้วย นี่นะคะ ตัวผู้ชาย นี่จะเป็นแบบตัวผู้ชายนะคะ ตัวนี้ เก๋ไก๋มากเลยค่ะ เพราะ
ติดตรงไหนดีคะ
จะติดตรงนี้ ตรงนี้เลยค่ะ เด็กๆนะคะ อาจจะแบบเล่นจะสนุกมาก เพราะว่าเด็กๆชอบ
เหมือนมินนี่ใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะน้องมินนี่
น้องมินนี่ติดที่ทั่วหน้าเลยค่ะ
ไม่ติดตรงแขน
กำลังสนุกเพลิดเพลินเลยนะคะ
ติดตรงนี้บ้าง โอ้ตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้คือแบบน่ารักมากเลยค่ะแต่เขาเท่มากเลยค่ะ นี่นะคะ ผมเขาจะมีแบบนี้เลยนะคะ ตาเขาจะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วเราจะอันนี้นะคะจะติดเอาไว้ตรง นี้ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันคือของเด็กเด็กเล่นได้ค่ะ เพราะว่า แบบมันจะน่ารักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ก็ติดได้นะคะ เพราะมันไม่อันตรายมาก นี่นะคะจะเป็นน้องหมาบุ๊กป๊อกค่ะ น่ารัก น้องหมาบุ๊กป๊อกนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่แพงมากเกินไปเพราะมันลูกเล็กค่ะ ลูกเล็กนะคะ นี่ แล้วเราก็จะสุดท้ายเราก็จะติดตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ตัวใหม่นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเก่านะคะ คือตัวใหม่น้องเขานะคะ จะมาจากนี่เลยเป็นตัวพี่นะคะ น่ารักนี่
ติดที่หน้าเลยค่ะ
ติดตรงนี้ดีกว่า นี่ค่ะ อันนี้นะคะเราจะติดตรงนี้เลย นี่นะคะเต็มมาก และบอกเลยนะคะว่าเด็ก จะไม่ต้องยุ่งกับคุณพ่อคุณแม่อีกต่อไปแล้วค่ะ แล้วก็จะเล่นได้แต่อันนี้เลย
เพลินมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
สติ๊กเกอร์นี่สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆเอามาเล่นติดกันแบบได้สนุกสนานเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะน่ารักนะคะ เพราะมันจะไม่ชอบหลุดด้วยนะ
ไหนลองแกะมาอันนึงให้เพื่อนๆดูสิคะว่ามันหลุดออกง่ายไหมคะ เอาที่แขนก็ได้ค่ะ
ตรงหน้า
เอาที่ หลุดออกได้ง่ายๆเลยนะคะ
ใช่
ไม่เป็นอันตรายนะคะ
ใช่แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถ ติดได้ด้วยค่ะ เพราะมันไม่อันตรายไม่มีสารเคมีอะไรด้วย
ต่อไปเราจะมาให้น้องมินนี่ชิมขนมกันนะคะ
เรามาลองชิมขนมกันเลยค่ะ
เด็กๆชอบนะคะ ขนมอร่อย เป็นไงบ้างคะ
เขานะคะจะไม่หวาน ผู้ใหญ่ก็กินได้เหมือนกันนะคะเนี่ย นี่นะคะเขาจะมีหลายสีมาก นี่ค่ะแล้วก็จับได้ด้วย เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ นี่นะคะ
เรามาดูกล่องที่2กันเลยนะคะ
เราใช้นิ้วโป้งแทนก็ได้นะคะ
ไหนขอดูกล่องที่2หน่อยค่ะน้องมินนี่ เผื่อเพื่อนๆอยากหาซื้อกันนะคะ ขอดูด้านหลังด้วยค่ะ เรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ
นี่นะคะ อุ๊ย ลายซ้ำ อย่างนั้นเราก็ต้อง แกะดูนะคะว่ามันจะซ้ำหรือจะไม่ซ้ำ
ไหนโชว์ลายหน่อยสิคะ
นี่ค่ะลายนี้ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ จะเป็นลายนี้นะคะ ดีใจที่มันมีซ้ำ ซ้ำไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเรา นี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ย เทียบ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ตัวนี้น่ารักเราไม่เคยเก็บมาก่อนเลย เรานะคะ จะมาดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็แกะกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องมินนี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ